ไซส์เล็กปล่อยครับ
อีใส่หัว
ไป
เอาไซส์ใหญ่ดีกว่า
อันเลย
ใส่ใหญ่ดีกว่า
ใส่ฟ้าเล่นได้เบิด
ดินแล้วก็
สาแล้วครับสวัสดีครับมื้อนี้สบายสบาย
ฟิว
Channel ครับมื้อนี้
อะไร
ทางนี้แหละ
ลองเสีย
มาตกปลานิลสาครับ
ถ้ามันดิ่นกันบอกมัน
ลงสา
อืมเรื่อง
หลังจากกินปลาธรรมศาสตร์มาด้น
ถ้าเบิ่งตัวนั้นไม่ซื้อ
เออหลังจากกินปลาธรรมศาสตร์มาโดน
ถ้ามัน ลง
มาลงปลาบอ
มันบอก
เออในที่ตั้งนั่นแหละแต่สังเกตเบิ่งตัวนั้น
อ๋อ
มันสิงาบมาไหนนี่เบอร์
เดี๋ยวมันนั่นนั่นนั่นเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ของไอ้ของไอ้มันกำลังมา
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เอาไปคันลงอีกนี่ เวลาปล่อยปุ๊บก็ยกโยกตัวนี้
อ่าครับหนูนาพาเพื่อนกำลังหัดตกปลาครับ
ตรงนี้บ่
เออ
ไปเลยบ่
สอนโดยแจ็คแอนแฟมิลี่ครับส่องไงครับ
เดี๋ยว
อีหยังล่ะ
โอ้ย
ย่านคนนะสิตกน้ำ
ปล่อยพร้อมยกเลยเนาะ
เดี๋ยว
ประมาณย้อนหลังจากโพจังยก
โอ้ย
มือซ้ายกับมือขวาพร้อมกัน
ไปแล้วก็ยกบ่ไป
อาจารย์อาจารย์ติวยังคักเลยครับบัดนี้
มันดูโนหน้าภาพเป็นนะคะโอ้ย
นี่
ไปอ่ะพี่แจ๊ค
เฮ้ยไม่เป็นไร
บ่คือแล้วของ เริ่มบ่คือแล้ว
เอาใหม่
นั่นได้จ้อย
ได้เฮอะได้เฮอะได้เฮอะ
นี่เวลาปล่อยปล่อยอย่างนี้
โอ้ย
ก็เอาไปคันลงต่ำๆอย่างนี้
เออ ท่านเสย
แต่เบิ่งดีๆ
โซ่แน่โซ่แน่ไอ้
ขึ้น
โตแบบใหญ่
ใหญ่ไง
กินไงอยู่ได้ใหญ่อยู่
อันใหญ่กับไทยไก่ๆเท่านั้น
เอออันใหญ่ไกลไกล
ทันเจ๊ สิ่งจังหวะบ่ทันว่าสิผสมเอาโลด
บอก
ถ้ามันถอนขึ้นนอนก็เอาโลด ถ้ามันแล่นออกข้างก็เอา พอป๋ามันกินไปใช่ละพุ่น กูบ่ถึงหมองเขาสหามเออตื่น
ตามมันจุ่ม
โว้ยขี่หลายแท้
ตัวใหญ่บ่ทันตัวน้อยว่ะ บ่ทันตัวน้อยเลย กูบ่ต้องนั่งหรอกกูยืนตกเอาอยู่เดี๋ยวเว้ย
เอาไหม ยังวะ ฮึบ
เออ
แต่ตัวสิมันก็เบ็ดไรเงี้ย
เอ้ย มันก็ดีแล้วเนาะ อุ้ยจะเป็นโรคอันนั้นกินเร็วเว้ย
ปลานิ่นเนาะปลานี่กินเลยอยู่แล้ว
มันกระจอกไปอยู่แล้วแมันบอก
มันแห้งจะเอาหัวอาหาร
อุ้ย
อุ้ย
แม่นเลยยังวะ
นี่ เออ
อุ้ย
กูบอกท่านอย่าวาง
ดังไฟ
ค่อยๆ
คันซ้ำ
ไอ้ค่อยๆเลื่อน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 
ดังไฟดังไฟ
รู้ดีแหละ
เอา
โอ้เสียดายเสียดายครับเสียดาย
ค่อยๆอันนั้นว่าบ่ได้บ่
มี
ตัวนั้นเหรอแก
ตัวนั้นน่ะบ่
โอ้ยใหญ่อยู่
เร็วๆพี่แจ๊สู้สู้พี่แจ๊สู้สู้
เพราะ
เออ
ครับ
เจ๊สบายสบายได้ไปไงครับรอบนี้ ตื้อ โชว์ครับโชว์
ว้าวคือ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 ้
โอ
โอ้ยอุ้ย
เอามาข่อยสิปัน
ใครมันออกบน
อ้าวต้องตัน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางนี้ก่อน
โอ้ยหมากเบ็ดขาด
เดี๋ยวก่อนเอ้ยเฮ็ดคอนเทนต์นี่เสร็จก่อนจะค่อยไปเฮ็ดคอนเทนต์จับปลา
เออเอาหมากเบ็ดออกมาเลยเด้อในป่าถึงไม่ได้ตัว เอานางตรงนี้เลยพ่อ
แต่ที่มันแห้ง
โอ้ยหลากเลย
ค่อยๆมันจังสิบ่หลุด ถ้าถ้าไกลๆกันบ่ถูก
นี่ครับ มาแล้วครับแจ็คแอนด์แฟมิลี่ครับในปลาเนี่ยนะปลาทับทิม
ปลาทับทิม
ตัวสองโล
เอ้ย
เออใหญ่แห้ง
ประมาณโลโลกว่าเกือบสอง
เกือบสอง โอเคครับ ปล่อยลงน้ำครับได้แล้ว หนูหน้าผ้าเพื่อนในป้าขนาดไส้ที่ต้องการแล้วครับ
นั่นบ่คันถึง
เออ
เอ้ยแต่มันลื่นเนาะ
เออ ใส่ไงใส่ไง ใส่พ่อแก้มครับ ได้แล้วเด้อครับหมูว่าพาเพื่อนในตัวที่สองแล้วแต้มที่
เออ ได้เยอะแล้ว
เออ
ได้หลายโตแล้ว
ได้หลายตัวแล้ว
โอเค
ท้ายครับ
ถ่ายท่านท่านท่านครับท่านโอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
ปลาเก่าด้วยนี่แดงทองแดง ไม่กัน
เออ ของแท้ตัวนี้แจ่สบายสบายเนี่ย
ขออนุญาตถอดเกิบครับ
ครับผมจะโดดน้ำมันบ่ครับ สิโดดน้ำบ่ครับ
มือนี้ทีมงานบ่ได้เอาสวิงมาครับ
เอามือสอน
หามือสอนตั้ง
เอามือส่วน
ต้องเอามือส่วน
เศษพระ
เสื้อผ้าที่ข้าพี่แจ๊ค เอายังเหรอ
ผมมีผ้าหอสิจับครับ
<laughs>
เอาได้เหรอเฮา ป้าในรถเราไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มี
ล่าง
พี่โชคปะ
บ่ นั่นมันสิยากกว่าเก่าได้บัดนี้
อืม
เด้อเด้อ
เออ อ่าแจ้สบายสบายครับโตสองโลครับ
บ่ฮ้อนครับโลกวัวโลกวัว
โอ้โลกว่ายิงง่ายไปก่อนช่องเฮ้า
<laughs> มันจริงหรือเปล่า
ดิง สับสับบ่หอดพันแต่ยิงง่ายไปก่อน
สุดยอดครับ
ทิชชู่วะทิชชู่อยู่ด้วยนะ
เผาเกลือครับมื้อแรง ปิ่งหอมๆหมาแลนพานโยนให้มากิน โอ้งามครับงาม
ครับใส่กระสังกอดมาสิบักมือ
มันสิบักมือ
บ่มีผ้า
เอาไฟถือไปแล้ว ตัวหนึ่ง ถือไปแล้วมือหน่อย
เอา แซ่บ
แซ่บครับ